สวัสดีครับแฟนคลับผมทนายวีรยุทธครับ มีคำถามนะครับว่าหากเราทำสัญญากู้ เจ้าหนี้ลงชื่อกำกับในจำนวนช่องตัวเลขการกู้ยืมเงิน แต่ลูกหนี้ไม่ลงชื่อในการกำกับตัวเลขช่องว่างที่ยืมเงินไปคำถามก็คือว่าต้องคืนเงินเท่าไหร่ และฟ้องเงินคืนได้เท่าไหร่นะครับ กู้ยืมเงินนะครับ มีช่องว่างในสัญญากู้นะครับ พอลูกหนี้นะครับเอาเงินมาคืนนะครับ เจ้าหนี้ก็เซ็นกำกับฝ่ายเดียวว่าได้มีการคืนเงินเหลือยอดประมาณนี้นะครับคำถามก็คือว่าเจ้าหนี้จะฟ้องให้ลูกหนี้รับผิดชอบในเงินส่วนที่เหลือได้ไหมนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าการแก้ไขสัญญาโดยการลงชื่อกำกับนั้น หลักที่จะทำให้ถูกต้องตามกฎหมายก็คือต้องให้คู่สัญญามาลงชื่อด้วยนะครับ เจ้าหนี้ลงชื่อแก้ไขสัญญาเซ็นกำกับตัวเลขที่มีการกู้ ลูกหนี้ก็ต้องมาเซ็นกำกับในสัญญากู้ ลงวันเดือนปีที่มีการแก้ไขด้วย มิฉะนั้นนะครับจะเป็นไปตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หกหกห้าหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัดสินเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วินิจฉัยนะครับว่าการที่เจ้าหนี้นะครับให้ลูกหนี้นะครับกู้ยืมเงินจำนวน หนึ่งล้านบาทนะครับจำเลยซึ่งเป็นผู้กู้คืนเงิน ห้าแสน บาทนะครับ โจทก์นะครับก็เลยนะครับมีการขีดแก้ไขจากสัญญากู้ที่ระบุนะครับในสัญญากู้เนี่ยตัวเลข เจ็ดแสน บาทนะครับลงเป็น สองแสน บาทนะครับศาลฎีกาวินิจฉัยนะครับว่าในการที่ผู้ให้กู้ลงชื่อกำกับแก้ไขจำนวนเงินนะครับ โดยระบุว่าจำเลยทำสัญญากู้ยืมเงินในสัญญาฉบับนั้น สองแสน บาทนะครับ ถือว่านะครับโจทก์จะฟ้องให้จำเลยคืนเงินได้เพียงแค่ สองแสน บาทนะครับ เพราะนะครับจำเลยนะครับไม่ได้ลงชื่อกำกับในสัญญากู้ที่มีการแก้ไขนั้นด้วยนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดแก้ไขในเรื่องของสัญญากู้ไม่ว่าจะเป็นยอดเงินนะครับ หรือจำนวนตัวเลขที่ต้องผ่อนนะครับ ต้องมีผู้ให้กู้และผู้กู้ลงชื่อกำกับและลงวันเดือนปี หรือทำเป็นสัญญาแยกนะครับ ว่าได้มีการคืนเงินเหลือต้นเหลือดอกเท่าไหร่ และเหลือยอดที่ต้องผ่อนอีกเท่าไหร่นะครับ ปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของสัญญากู้นะครับ ออกหนังสือบอกกล่าวฟ้องร้องบังคับนะครับ เกี่ยวกับผิดสัญญากู้ยืมเงินก็ปรึกษาว่าจ้างทนายวีรยุทธกันได้นะครับ ปรึกษาฟรีเบื้องต้นครับ หรือปรึกษาแบบมีค่าปรึกษาจะต่างกัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณมากครับ